ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ รถคือสภาพป้ายแดงนั่นแหละทุกคนนะคะ จอนะคะของเขาจะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ อันนี้พลอยเปิด Navigator ให้อยู่นะคะ เพราะคันนี้เป็น GLX NAVI จ้า ตรงนี้มีปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless นะคะ น่ารักมากเลยทุกคนนะคะ พกกุญแจติดตัวไว้แบบนี้นะคะ ก็ขึ้นรถมาก็สตาร์ทรถได้เลย คันนี้นะคะจะบอกว่าเบาะของเขามี Side Airbag ให้ด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะ มีแอร์แบ็กด้านข้างนะคะ เบาะสวยๆ เท่ๆ ทรงสปอร์ตนะคะ คันนี้มาพร้อมสเกิร์ตด้วยนะคะ รอบคันเลยนะคะ เป็นรถสีขาวนะ สวยๆเลย มาเอาใจนะคะ คนรัก Swift กันบ้างนะคะ คันนี้เป็น Swift ปี 2019 นะคะ จะบอกว่าเป็นรถไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 50,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เป็น Swift ที่ออปชั่นเยอะมากนะคะ Swift GLX NAVI เครื่อง 1,200 เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันทุกจุดเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ เรามีรถคุณภาพดีๆนะคะ ให้ดูกันที่นี่ทุกวันเลยสำหรับคนที่อยู่ไกล เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยกันด้วยนะคะ มาดูรถกันนะคะ คันนี้นะคะพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายปรับโหมดขึ้นลงได้หมดเลยนะคะ ปรับปิดเสียงได้ด้วยนะคะ ฝั่งขวานะคะก็จะเป็น Cruise Control นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ นี่ดีไซน์แบบว่าให้รับสายวางสาย speaker ให้ตรงนี้ด้วยนะคะ พร้อมถุงลมนิรภัย SRS Airbag มาให้ด้วยนะจ๊ะ เรือนไมล์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนนะคะม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ รถคือสภาพป้ายแดงนั่นแหละทุกคนนะคะ จอนะคะของเขาจะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ อันนี้พลอยเปิด Navigator ให้อยู่นะคะ เพราะคันนี้เป็น GLX NAVI จ้านะคะ ช่องแอร์ของเขานะคะ ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้หมุนได้รอบทิศทางแบบนี้ 360 องศาเลยนะคะ ด้านข้างค่ะก็จะเป็นช่องแอร์แบบแนวนอนแบบนี้นะคะ ปรับได้เลยนะคะ ตรงนี้มีปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless นะคะ น่ารักมากเลยทุกคนนะคะ พกกุญแจติดตัวไว้แบบนี้นะคะ ก็ขึ้นรถมาก็สตาร์ทรถได้เลยนะจ๊ะ โอเค ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีแอร์ดิจิตอลให้นะคะ มีจอแสดงผลตรงนี้นะคะ ปรับเกียร์นะคะ อย่าลืมกดปุ่ม AC ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวโทรหาพลอย พี่พลอยแอร์พังไม่ติด ไม่ใช่นะคะ คันนี้นะคะต้องกดปุ่ม AC ตรงนี้ด้วยนะคะ และทุกๆรุ่นด้วยนะคะ อันนี้เพื่อเป็นเกร็ดความรู้สำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วกันนะคะ ก็กดปุ่ม AC นะคะ แอร์ก็จะทำงานได้ตามปกติเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้กดปุ่มนี่คือขึ้นรถมาปุ๊บ จะกลายเป็นแอร์เสียทันทีเลยใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อ่ะโอเค มาดูกันต่อที่สาย USB และ AUX นะคะ ก็จะมีช่องให้เสียบตรงนี้นะ ทุกคนได้เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ แสงไม่พอเลยอะนะคะ ก็จะมีช่องเสียบสาย USB AUX ตรงนี้นะคะ Power outlet อยู่ตรงนี้นะ เอาเป็นว่ามีให้นะคะ ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ขับสบายๆนะคะ เก๊ใส่ของอยู่ตรงนี้นะคะ ภาษีพรบเราต่อให้นะคะ นี่ม่านบังแดดนะคะ ก็อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน คันนี้นะคะจะบอกว่าเบาะของเขามี side airbag ให้ด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะ มีแอร์แบ็กด้านข้างนะคะ เบาะสวยๆ เท่ๆ ทรงสปอร์ตนะคะ ภายในนะคะ นี่เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันสวยๆเลย เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ คันนี้จะบอกว่าผ่อนเพียง 7,437 บาท สูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ เป็นรถที่แบบ คัดมาให้อย่างสวยเลยทุกคนนะคะ รายได้ 15,000 ขึ้นไปนะคะ ออกคันนี้คนเดียวได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันที่ด้านนอกสิคะว่า นะคะ รถนะคะจะสวยขนาดไหนถูกใจใครหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะคะ Swift GLX NAVI นะคะคันนี้ไฟหน้าของเขานะคะ เดินลายเส้นนะคะ นี่นะคะ LED ให้ด้วยนะคะ ไฟหน้า Daylight นะคะ พร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกด้านล่าง คันนี้มาพร้อมสเกิร์ตด้วยนะคะ รอบคันเลยนะคะ เป็นรถสีขาวนะ สวยๆเลยนะคะ ล้อเดิมศูนย์นะคะ พร้อมยางใหม่ Bridgestone กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ นี่ค่ะ มือจับนะคะ ดีไซน์สวยๆเลยนะ ด้านหลังของเขาประตูก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ นี่ ภายในโล่งนะคะ กว้างๆโปร่งสบายแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตท่อคู่มาให้ด้วยนะจ๊ะ มาดูกันที่ห้องสัมภาระว่าจะกว้างขนาดไหนนะ โอเค ห้องสัมภาระนะคะทุกคน กว้างระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แถมเบาะก็ยังพับได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ กดปุ่มพับเบาะลงไปเลยนะจ๊ะ ก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างขึ้นมาอีกนะคะ แถมยังมีที่นั่งนะคะ แยกได้นะคะ ให้เป็นส่วนของที่นั่งผู้โดยสารให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ SOS ยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ครบแล้วนะคะ นี่ดูทางข้างหลังก็สวยมากเลยนะคะ รถไมล์น้อย ออปชั่นจัดเต็มนะคะ พวงมาลัย multi แอร์ดิจิตอลนะคะ จอทัชสกรีน มีระบบนำทาง navigator นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 50,000 โล คันนี้ผ่อนเพียง 7,400 นะ รายได้ 15,000 นะคะ เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 4 แสน คันนี้ราคาพิเศษเพียง 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง 7,400 เท่านั้นนะคะ ฝากกันไว้อีกคันค่ะ Swift GLX NAVI นะคะ 1.2 Auto นะ คันนี้เป็นรถปี 2019 ไมล์น้อยนะคะ ใครอยากได้ต้องจัดแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ อยากดูคันไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยจ้า